สวัสดีครับ คลิปนี้เฮามาผ่อปลาดุกนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ในบ่อผ้าใบ ตอนนี้เลี้ยงได้สามเดือนแล้วนะครับ ก็ปลาก็ใหญ่ขึ้นมาอ่าค่อนข้างหนักนะครับอ่าบ่อที่ผมเลี้ยงนี่เป็นบ่อผ้าใบขนาดยาวสองเมตรครึ่งนะครับ กว้างหนึ่งเมตร เลี้ยงทั้งหมดสองร้อยตัวนะครับ ก็ปัญหาที่พบนะครับในการเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ ก็จะมีเช่นปลานี่จะใหญ่จ้าหรือโตจ้านะครับ ค่อนข้างจ้านะครับ เมื่อเทียบกับจากการดูคลิปอื่นๆที่เขาเลี้ยงกันก็สามเดือนนี่ก็ใหญ่แล้วเนาะขายได้ละนะครับอาจจะแตกต่างจากการเลี้ยงในบ่อดินนะครับเนาะสองคือน้ำจะเสียเร็วนะครับอ่าอันนี้ผมกำลังปล่อยน้ำออกไปนะครับ แล้วก็ล้างบ่อนะครับ น้ำจะเสียเร็ว ประมาณสองวันนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำละนะครับ ถ้าบ่เปลี่ยนปลาก็จะตายนะครับ ตายประมาณสามตัวแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเกิดจากน้ำครับ มันจะตายเหมือนกับปลาเป็นโรคครับ ผิวหนังจะขาวนะครับหนังจะเปื่อยนะครับหลุดออกแล้วก็ตายโดนโดนเปื้อนๆกินนะครับอันนี้พอครับปลานี่สามเดือนนะครับ ขนาดประมาณหนึ่งคืบเลยนะครับอ่าติโตจ้านี่ครับบางตัวก็ตัวน้อยนะครับ บางตัวเต่านี้ก้อยก็มีนะครับ บางตัวนี่ใหญ่ขึ้นมาประมาณสักเซนเดียวนะครับอ่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าเลี้ยงหนักเกินปลาอาจจะแย่งกันกินอาหารเนาะอ่านี่คือปัญหาของการเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ ก็คือปลาโตจ้านะครับ แล้วก็น้ำเสียเร็วนะครับวิธีแก้ปัญหาน้ำเสียเร็วของผมก็คือ ผมสังเกตเห็นว่าปลาเนี่ยเวลาเอาเหืออาหารไปเนาะหื้อต่อใดมันจะกินจนหมดนะครับหื้อนักเกินนะครับ มันจะคายอาหารออกมาที่หลังนะครับ พอคายอาหารออกมาแล้วก็ อาหารก็จะออกมาอยู่ที่ในน้ำนะครับ เนี่ยเป็นสาเหตุของการที่ว่าน้ำเสียเร็วนะครับผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการฮือนะครับลดลดอาหารลงจากประมาณห้ากรัมต่อครั้งนะครับห้ากรัมมือนะครับฮือแค่ประมาณ สองถึงสาม กรัมมือนะครับอ่ามันก็มันก็ถือว่าอิ่มนะครับท้องมันก็ยังยังเต่งยังป่องอยู่นะครับอ่าจากนั้นครับน้ำก็จะเสียจ้าลงนะครับ จากที่ว่าสองวันเปลี่ยนครั้งหรือว่าเปลี่ยนวันละครั้งเลยนะครับ ก็กลายเป็น สองถึงสาม วันนะครับอ่าน้ำก็จะเสียจ้าลงอ่า นี่ครับ มีตึงตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวน้อยมีหมดนะครับ ปลาดุกอายุสามเดือน ส่วนข้อดีนะครับ ข้อดีก็เช่น สะดวกนะครับ เราเลี้ยงสะดวกเลี้ยงในบ้านเนาะ เรามีเวลาว่างแต่ใดเราก็ สามารถจะทำได้นะครับ ตอนเย็นเลิกงานตอนเช้าก็ดูแลเหืออาหารเนี้ยนะครับ ข้อสองคือประหยัดพื้นที่ครับ เราต้องมีตีดินนะครับสำหรับการทำบ่อนะครับ ก็ใจ พื้นที่หน้าบ้านนะครับโรงเก็บรถนะครับ วางบ่อแล้วก็เลี้ยงได้เลยนะครับ น้ำที่ผมมาฮื้อก็น้ำที่ใจนี่ก็เป็นน้ำประปาครับ น้ำประปาเปิดใส่ได้เลยครับ ผมก็ใส่ไปความสูงประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ ถ้าใส่เยอะก็จะเปลืองน้ำ แล้วก็ที่สำคัญแห่งอันนึงครับ อย่างที่สี่ เราบ่ต้องใจเครื่องทำออกซิเจนนะครับ บ่เหมือนกุ้งนะครับเนาะ อันนี้บ่ต้องใช้เครื่องทำออกซิเจน ก็จะประหยัดขึ้นนะครับ ก็มีข้อดีนะครับ แตกต่างกันเนาะ นะครับ ใครที่มีประสบการณ์ครับในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบนะครับ จะได้ก็ลองแนะนำมาก่อนนะครับเนอะ เพื่อจะได้เอามาปรับปรุงใจให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าก็พอใจได้นะครับสำหรับ ขนาดของปลานะครับ แต่ก็ยังยังจ้าไปหน่อยนึงครับนะ การเติบโตก็ยังจ้าไปหน่อยนะครับ ก็ติดตามพอกันต่อไปครับ ในคลิปต่อไปครับสำหรับการทดลองนะครับ นี่เป็นการทดลองเลี้ยงปลาดุกครับ